กราบสวัสดี FC ทุกทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ร้านป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ก็คลิปแยกอะไหล่นะครับ จากรถเลยถอดจากรถนะครับ ยกแยกได้หมดตามใจ FC ตามใจลูกค้าต้องการรายการไหนโทรมาคุยกันนะครับ เราแยกได้หมดตามใจ FC นะครับ เอาคลิปเดียวเลยรวมๆเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย มาเปิดฝาโปร่งเลยครับ คันที่หนึ่งนะครับ Isuzu D-Max นะครับถอยไกลก่อนไม่เห็น นี่นะครับ Isuzu D-Max นะครับ สี่ เจ เอช เกียร์ธรรมดา โฟร์ วิน นะครับ ได้เป็นเกียร์ โฟร์ วิน ด้วย สี่ เจ เอช นะครับ ยกแยกได้ นี่ ยกแยกได้นะครับ ยกแยกได้ ตามใจ FC ตามใจลูกค้า นี่นะครับ คันที่หนึ่งกระบะสวยนะครับคันนี้กระบะสวยเลยนี่ครับพื้นกระบะโอเคเลยนะครับ กระบะนะโอเคเลย คันที่หนึ่งนะครับ คันต่อไป Isuzu D-Max ครับ เครื่อง Direct Injection สองพันห้า Turbo สี่ เจ เอ นะครับเออคันที่สองนะครับ คันที่สองนี่ครับ อยากได้ประตู อยากได้แก้ม อยากได้กระจก อยากได้กระจัง อยากได้ไฟตา แยกทั้งหมดครับ ตามใจลูกค้านะครับ นี่นะ ชุด power ก็มีครบ นี่นะครับ มีครบแยกทั้งหมด ดากอนสี่ประตูคันนี้เครื่องเอาไปกินแล้วนะครับ ลูกค้าซื้อเครื่องไปแล้วนะครับ เครื่องพร้อมเกียร์ ดากอนสี่ประตูก็เหลืออุปกรณ์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นหม้อลมเบรกหรือว่าจะเป็นพวกเบาะเบาะคอนโซลภายในทุกอย่างก็ยังยังเหลืออยู่ครบนะครับ นี่นะ ก็ถอดไปไปหลายรายการแล้ว นี่นะครับ รถเก๋งเชฟโรเล็กอาร์ บี โอ นะครับ สีดำคันนี้ภายในสวยนะครับ ได้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วย เกียร์ธรรมดา นี่นะครับ เกียร์ธรรมดาซับประตูก็ถือว่าโอเคเลย ยกแยกได้นะครับ ตามใจ FC เลย ตามใจลูกค้า นี่ครับเชฟโรเล็กล้อแม็กทั้งสี่เส้นนะครับ ได้ล้อแม็กทั้งสี่เส้นเลย นี่ครับ คันต่อไปมิตซูบิชิไซโคนตอนเดียวนะครับ ไซโคนตอนเดียว คันนี้รถหลวงนะครับ ประมูลจากหลวงนะครับ นี่ ก็เราแยกอะไหล่ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการรายการไหนก็แยกทั้งหมดนะครับ เกียร์ก็แยกเครื่องก็แยกฝาสูบก็แยก แยกหมดครับ คันนี้กระบะสวยนะครับ กระบะสวยเลยนะ กระบะสวยกริบเลยนี่ครับ กระบะสวย แล้วก็คันต่อไป มิตซูบิชิสตาร์ด้าแคปนะครับ สตาร์ด้าแคปเครื่องได้เป็นเครื่อง ซี เอ็ม สี่สิบ ซี เอ็ม สี่สิบ นะครับ คันนี้ได้เป็น ซี เอ็ม สี่สิบ นะครับ ตัวนี้เครื่องติดนะครับ ซี เอ็ม สี่สิบ ซี เอ็ม สี่สิบ นี่ครับ เอาฝาโปร่งลงไหลลงเลย แล้วก็ รถตู้ โครงรถตู้นะครับ โครงรถตู้ เครื่องเกียร์ไม่มีนะครับ ชุดเครื่องเกียร์ไม่มีแพหน้าไม่มีนะครับ ชุดเครื่องเกียร์แพหน้าไม่มี แจ้งลูกค้าเลย แต่อุปกรณ์ภายในเบาะครบนะครับ ภายในเบาะครบคอนโซล วันนั้นลูกเมื่อวานก่อนลูกค้ามาขอคอนโซลซื้อคอนโซลไปคอนโซลเก่าเขาว่างามเลยขายคอนโซลให้ลูกค้าเลยครับนี่นะ นี่ เผื่ออยากได้อะไรนี่ครับ รถตู้นะคันนี้รถหลวงด้วย นี่ครับ รถหลวง ดราก้อนรถตำรวจคันนี้ไม่มีเครื่องนะครับ เครื่องไม่มี ขายไปแล้ว แล้วก็รถเก๋ง Honda City นะครับ เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ อุปกรณ์เครื่องมีครบนะครับ อุปกรณ์เครื่องมีครบต้องการอะไหล่รายการไหนก็โทรสอบถามกันได้นะครับ บางทีผมเดินเดินผ่านไปแพนกล้องไม่ทัน ลูกค้าว่าอันนี้ไม่ชัด อันนี้ไม่เห็นโทรสอบถามได้เลยนะครับ นี่นะ เกียร์ออโต้ ก็เก็บไว้ถอดอะไรลูกค้าบางทีลูกค้า โดนลูกค้ามาหาประตูเทียนึงหาแก้มเทียนึงไฟตานะครับ ก็แยกให้ลูกค้าได้ตลอดนะครับ แล้วก็ รถเก๋ง มิตซูเลนเซอร์นะครับ มิตซูเลนเซอร์ เครื่องอะไรไม่ได้ สี่ จี สิบห้า นะครับ สี่ จี สิบห้า มิตซูเลนเซอร์ เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ แต่เบาะชุดสวยนะครับ เบาะยกชุดสวยเลย เบาะโอเคเลยนะครับ รถเก๋ง นิสสันซีฟิโล นี่ครับ ตัวนี้คันใหญ่นะครับ ตัวยาว คันใหญ่ตัวยาว นี่นะครับ คันนี้เล่มเอกสารครบนะครับ ครบเลย เครื่องได้เป็นเครื่อง วี หก เครื่อง วี หก นะครับ ตัวนี้เครื่อง วี หก เอาลงเลยครับ ก็ข้างหลังจะเป็นรถเก๋งฟอร์ดนะครับ ฟอร์ด รถเก๋งฟอร์ด แล้วก็จะมีโค้ง ไทเกอร์นะครับ ไทเกอร์ พวกหัวอุปกรณ์หัวครบนะครับ อุปกรณ์หัวยังมีครบเลย อุปกรณ์กระบะก็สวยนะครับ กระบะแคปนะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการชุดโครงหัวของไทเกอร์ นี่ครับ ชุดอุปกรณ์ภายในหัว คือถ้ายกหัว ลูกค้าซื้อยกทั้งหัวก็จะได้ทั้งชุดอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์รอบข้างได้ติดหมดนะครับ แบบเนี้ย รอบข้าง ปั๊มแยก ปัดน้ำฝน ดักแยกเนี่ยครับ ได้หมด ได้หมด นะครับ กระบะสวยนะคันนี้กระบะสวยเลย กระบะสวยนะครับ กระบะมีแม็กเลเนอร์มาด้วย กระบะมีแม็กเลเนอร์มาด้วย สภาพภายในคอนโซล ภายในคอนโซลถือว่าโอเคเลยนะครับ ภายในคอนโซลสวยเลย คอนโซลนะครับ เบาะ เบาะมีครบ ชุดเบาะมีครบ บางทีชุดอุปกรณ์แบบนี้มันก็เก็บไว้แยกอะไรให้ลูกค้า บางทีลูกค้า ช่างโทรมาหาว่าปอมีหัวรถไหม มีประตูรถไหม มีรุ่นนี้ไหม มีรุ่นนี้ไหม ก็มีนะครับ ลูกค้าโทรสอบถามกันเยอะมากนะครับ แต่ละวัน เพราะเราเป็นร้าน ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ ขายทั้งอะไหล่ด้วย ขายทั้งรถยนต์ด้วยนะครับ คันต่อไปดากอนนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย เทอร์โบ เปิดฝาโปร่งเลยครับ สองพันห้าร้อย เทอร์โบ สองพันห้าร้อย เทอร์โบดากอนนะครับ พวกเครื่องดากอนส่วนมากผมจะไว้ใส่เรือนะครับ ลูกค้าอยู่ภาคใต้ หรือว่าอยู่ชุมพรหรือจันทบุรีเนี่ยก็จะซื้อเครื่องไปดึงน้ำเข้าสวนทุเรียนเยอะมากนะครับ ได้ทุกภาคครับ ปั่นไฟก็ได้นะครับ ดากอน Direct Injection ไม่ต้องเผาหัวนะครับ มีดากอน ก็พาดูต่อไปเลย ไปดูรถใหญ่สองคันกันบ้างนะครับ เห็นรายการไหนแวบๆก็โทรสอบถามกันได้นะครับ ยกแยกได้หมด ยกแยกได้ เพาฮีโน่ชุดนี้ยางสวยมากนะครับ ยางสวย เพาฮีโน่ชุดเพาฮีโน่ทั้งเส้นอย่างเงี้ยสองหมื่นนะครับ ยกทั้งเส้นเลยสองหมื่นบาทชุดเพาฮีโน่ ตัวนี้ได้เป็นเครื่อง ดับเบิลยู โอ สี่ ดี แดงเจี๊ยบเลย เครื่องสวยมากนะครับ ดับเบิลยู โอ สี่ ดี นี่ ตัวนี้เครื่องดีเดี๋ยวจะตัดลงให้ลูกให้ลูกน้องตัดลงแล้วก็มารอสตาร์ททำลงช็อตขายลูกค้านะครับ แล้วก็อย่าลืมนี่ มิซู ฟูโซ สองร้อยหกสิบแรงนี่นะครับ เทอร์โบอินเตอร์นะครับ ยกแยกได้หมดตามใจลูกค้า ชอบรายการไหนเห็นรายการในเว็บโทรสอบถามกันได้นะครับ เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกงเพจ ป.รุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์แล้วก็เพจ ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์สองด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างแล้วนะครับช่วงนี้ก็ได้อยู่ร้านก็อัปเดตคลิปให้ลูกค้าได้นะครับแต่ทุกวันเลยนะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนโทรมาคุยกันนะครับ เรื่องบริการจัดส่งจะส่งได้ทุกจังหวัดนะครับอยู่ที่ระยะทางด้วยนะครับถ้าชิ้นใหญ่มากก็ต้องฝากสไลด์ขึ้นไปแต่ถ้าไม่ใหญ่มากมันอย่างเครื่องมันอย่างเกียร์ผมส่งได้ทุกจังหวัดครับ ขอบพระคุณ FC มากๆขอบพระคุณอย่างสูงขอบพระคุณทุกยอดติดตามนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ